มนุษย์กบแห่งเลิฟแลนด์มีรูปร่างคล้ายมนุษย์แต่มีหน้าขนาดใหญ่คล้ายกบ มีรายงานการพบเห็นในเลิฟแลนด์และเมืองโอไฮโอ ประเทศสหรัฐอเมริกา มีข่าวลือและรายงานเกี่ยวกับตัวมันมากมาย แต่ก็ยังไม่สามารถยืนยันพิสูจน์ความเป็นจริงได้ว่ามันคือตัวอะไรกันแน่ แต่โดยรูปร่างลักษณะเด่นๆ ที่ประมวลจากคำบอกเล่าของชาวบ้านแถบนั้น คือมันมีลักษณะตัวสูงประมาณ 3-4 ฟุต น้ำหนัก 50-75 ปอนด์ หลังของมันมีผิวขรุขระ แล้วก็มีผิวที่เปียกลื่น และเป็นไปได้ว่าหางมันจะสั้น หัว และหน้า มีลักษณะเหมือนกับกบ หรือสัตว์เลื้อยคลานจำพวกกิ้งก่าหรือจิ้งจก น่าเสียดายที่เหตุการณ์ที่ได้บันทึกไว้มีน้อยมาก และไม่มีการค้นหากันอย่างจริงจัง ทำให้เรื่องราวของมันไม่ค่อยมีคนสนใจมากนัก โดยรายงานดังกล่าวมีดังต่อไปนี้ ในปี 1955 มีรายงานการพบครั้งแรก เมื่อเดือนพฤษภาคม มีนักธุรกิจคนหนึ่งบอกว่าเคยเห็นเจ้าตัวนี้โดยที่มันกำลังนั่งอยู่ใต้สะพานเลิฟแลนด์ เขาบรรยายลักษณะของมันว่ามันมีรอยย่นบนหัว ตัวงอ ปากกว้าง ไม่มีริมฝีปาก และนอกจากนั้นมันก็ยังมีกลิ่นที่เหม็นมาก ในปี 1972 เวลาผ่านไปกว่า 20 ปี ไม่มีรายงานการพบเห็นเจ้ากบแห่งเลิฟแลนด์อีกเลย จนกระทั่งเมื่อวันที่ 3 มีนาคม ตำรวจได้รายงานว่าเขาได้พบเห็นสัตว์ประหลาดที่มีผิวหนังมันลื่น ที่แถบเลิฟแลนด์ มันกระโดดเหนือรางรถไฟก่อนที่มันจะกระโดดลงแม่น้ำไมอามี่และหายไปกับตา 2 สัปดาห์ต่อมา เจ้าหน้าที่พบเห็นมันอีกครั้งเมื่อวันที่ 3 มีนาคม ปี 1972 เจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังแล่นเรือลาดตระเวนริมฝั่งแม่น้ำไมอามี่ เมืองโอไฮโอ ทันใดนั้น พวกเขาก็พบสิ่งผิดปกติบนถนน ตอนแรกสิ่งที่พวกเขาพบเห็นมันน่าจะเป็นสุนัขมากกว่า แต่เมื่อเข้าไปดูใกล้ๆ กลับไม่ใช่อย่างที่พวกเขาคิด พวกเขาลดความเร็วของเรือลง และเข้ามาดูสัตว์ตัวนั้นในระยะใกล้ แต่แล้วเจ้าสัตว์ตัวนั้นก็ลุกขึ้น มันวิ่งมุ่งหน้าไปทางทิศที่พวกเขาอยู่ จากนั้นเจ้าสัตว์ตัวนั้น ก็เข้ามาใกล้เรือของตำรวจทั้งสองนาย พวกเขาสาดไฟไปที่มัน และก็ต้องตกตะลึงกับสิ่งที่อยู่ข้างหน้า มันเป็นสัตว์ที่พวกเขาไม่เคยพบเห็นมาก่อน รูปร่างเหมือนครึ่งคนครึ่งสัตว์ หัวมีลักษณะเป็นสัตว์ประหลาด ที่ออกไปทางจิ้งจกหรือสัตว์เลื้อยคลาน และในทันทีนั่นเอง พวกเขาก็ชักปืนเพื่อจะยิงมัน มันตกใจแล้วก็หนีเข้าพุ่มไม้ไปอย่างรวดเร็ว พร้อมกับหายไปในความมืด ภายหลังเจ้าหน้าที่ตำรวจยืนยันชัดเจนว่าสิ่งมีชีวิตที่เห็น มันไม่ใช่สุนัข และพวกเขาไม่สามารถอธิบายได้ว่ามันเป็นสัตว์ชนิดใดกันแน่ หลังจากนั้น3 สัปดาห์ต่อมาสองตำรวจก็พบสัตว์ประหลาดตัวนั้นอีกครั้ง มันนอนกลางถนนเหมือนสุนัขหมอบ และเมื่อพวกเขาลงจากรถและพยายามดึงมันขึ้นมา ทันใดนั้นมันก็ลุกหนีหายไปต่อหน้าต่อตา และในวันรุ่งขึ้นตำรวจสองนายก็ทำการค้นหาบริเวณที่พบตัวมัน ปรากฏว่ามีรอยประหลาดอย่างหนึ่ง มีลักษณะคล้ายกับรอยย่ำของกบขนาดใหญ่ รอยเท้านั้นได้บ่งบอกว่ามันกำลังลงไปในแม่น้ำ ภายหลังต่อมา มีรายงานการพบเห็นตัวมันจากชาวนาบริเวณแถบนั้น เป็นจำนวนหลายรายว่า พวกเขาพบเห็นสัตว์ชนิดหนึ่ง รูปร่างคล้ายสัตว์เลื้อยคลาน ยืนด้วยสองขา ซึ่งภายหลังมีการเรียกสัตว์ตัวนี้ว่า มนุษย์จิ้งจกแห่งเลิฟแลนด์ หรือมนุษย์กบแห่งเลิฟแลนด์ ในปี 1998 เรื่องการปรากฏตัวของกบแห่งเลิฟแลนด์ก็มีอยู่อย่างต่อเนื่อง แต่ส่วนใหญ่รายงานที่ออกมาไม่ค่อยน่าเชื่อถือนัก จนกระทั่งเวลาผ่านไป 27 ปีต่อมา มันปรากฏตัวอีกครั้งในเดือนกันยายน ปี 1998 เจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในโรงแรมในสาธารณรัฐโดมินิกัน บอกว่าเขาเห็นสัตว์ประหลาดตัวหนึ่ง คล้ายกับกบขนาดใหญ่ และมีขนาดสูงกว่า 3-5 ฟุต และคำถามที่ตามมาก็คือ เจ้าสัตว์ประหลาดตัวนี้คืออะไรกันแน่ มันคือกบพันธุ์ใหม่ หรือสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก หรือสัตว์ที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนบนโลกใบนี้ ก็ไม่มีใครทราบได้